เมื่อกี้บอกกับท่านผู้ชมแล้วก็น้องปอนบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันจะสูญหายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเรื่องของอาชีพ เรื่องของฝีมืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
คือขาดการสืบทอด
อือฮึ
จากคนรุ่นหลัง
ใช่พี่
ในส่วนของเด็กๆเนี่ยตอนนี้เราพยายามที่จะให้เขามาอนุรักษ์มารัก แต่บางครั้ง เรื่องของปัจจัย
อือฮึ
เรื่องของเงินเรื่องของรายได้ เรื่องของ อาชีพที่จะสร้างรายได้เนี่ยมันขัดแย้งกันกับการอนุรักษ์
ครับ
ก็เลยทำให้อาชีพบางอาชีพหรือว่าสิ่งต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมของไทยๆเนี่ยสูญหายไป
ใช่
เพราะคนที่ประกอบอาชีพนั้นน่ะ ไม่สามารถจะหารายได้หล่อเลี้ยงครอบครัวหรือว่าในยุคปัจจุบันได้เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์เหมือนสินค้าโอท็อปเห็นไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
ก็ถ้าจะให้สร้างรายได้กันจริง ๆ ก็คงจะต้องมีการ แพ็กเกจให้ด
เรื่องการส่งเสริมด้านต่าง
ี มีการตลาดมีอะไรต่างๆ อีกเยอะเลยแต่ถ้าทำเฉพาะในหมู่บ้านตำบลเพื่อแลกเปลี่ยนกันขายเล็ก
ๆใช่
ๆ น้อยๆเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะได้เงินได้ทองมาสร้างปัจจัยได้ เพราะฉะนั้นเด็กเยาวชนเนี่ยสำคัญมาก
อือฮึ
แต่สิ่งหนึ่งเราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนด้วย
ครับ
ตำบลคลองวัวเนี่ย
อือฮึ
เขาบอกว่า เงินไม่สำคัญ ในทำนองเหมือนกับเงินไม่สำคัญอยากให้ความดีสำคัญกว่า
อืม โอ้โห
โดยเฉพาะสอนให้เด็กเนี่ยเขาเรียกว่ามี เด็กคลองวัว เยาวชนคลองวัว รักดี
อืมมีงานทำ
แล้วก็มีอาชีพเสริมมีงานทำมีรายได้เสริมเข้ามานะครับก็คือเป็นงานอนุรักษ์
อ่า ใช่ครับ ครับ อือฮึ
เอาเรื่องนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับคุยให้ฟังก็คือทางสำนักงานพัฒนา
ครับ สังคม
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองนะครับเขาก็สนับสนุนงบประมาณให้กับทาง กลุ่มสวัสดิการชุมชน
อืม
ตำบลคลองวัวนะครับ ก็คือจัดโครงการ เยาวชนคลองวัวรักดีมีอาชีพเสริมนะครับ โดยจัดกิจกรรม ในวันที่ 20 ธันวาคม 2555 นะครับทำพิธีเปิดเมื่อเวลา 8:30 น.โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านวิศวะศศิสมิทธนะครับ ในโครงการนี้เปิดโครงการกันที่ศูนย์การเรียนรู้ บ้านบางตาแผ่นหมู่ที่ 1 ตำบลคลองวัวนะครับ ซึ่งประธานกลุ่มสวัสดิการชุมชนตำบลคลองวัวก็คือ ท่านคุณปราณีจันทวรนะครับ
อืมอดีตผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่ปราณีจันทวรที่เรารู้จักกันนะครับซึ่งก็เป็น
อ่า ครับ
หญิงแกร่งที่
เก่งด้วย
เก่งด้วยนะครับก็เป็นแนวคิดสร้างสรรค์ก็คือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย
นะฮะ
ดูแลชุมชน ก็จัดโครงการนี้ขึ้นมาครับ โครงการนี้ เกิดขึ้นจากการที่เยาวชนในจังหวัดอ่างทองเนี่ยมีสถิติในเรื่องของข้อมูลได้สถิติข้อมูลมาว่ามีการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
อืม
นะครับ แล้วก็ ยังมีเรื่องของ ตอนแรกเนี่ยเด็กและเยาวชนที่เราห่วงกันก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติด
ใช่ครับ
ปัญหาเรื่องเกกมะเหล็กเกเรตีรันฟันแทง
อืม
แต่อีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสถิตินี้ที่ท่านผู้ใหญ่ปราณีจันทวรบอกว่าก็คือตั้งครรภ์ก่อนวันอันควรเป็นอันดับที่9ของประเทศนะครับ
อือหือ
โอ้โหพอตัวเลขขึ้นมาตรงนี้ ท่านประธานกลุ่มสวัสดิการชุมชนตำบลคลองวัวบอกอยู่ไม่ได้แล้วต้องทำอะไรเพื่อ
ครับ
เยาวชนตำบลคลองวัวซะหน่อย
เพื่อเป็นการลดปัญหาด้านนี้
ครับก็เป็นสถิติที่น่ากลัวซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองท่านวิศวะศักดิ์ศรีสมิทก็พูดย้ำอยู่เสมอๆว่าเราต้องช่วยกันในเรื่องของการป้องกันแล้วก็รณรงค์ให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดอ่างทองของเราเนี่ยไม่ ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
ครับ
แล้วก็คือตอนนี้เราไปห้ามเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เรื่องอะไรเนี่ย ไม่ได้แล้ว
ครับเพราะว่ามันมีหลายสาเหตุมันมีหลายปัจจัยมากกับเรื่องแบบนี้นะครับ
แต่ต้องรู้จัก ใช่ หลายปัจจัยมากเพราะฉะนั้นถ้ายังไงต้องให้เด็กมีความรู้เรียนรู้ในเรื่องของถ้าเราจะมีความสัมพันธ์หรือมีอะไรก็ตาม กับคนที่เรารักแล้วเนี่ย ต้อง ไม่
ป้องกันยังไงด้วย
ป้องกันยังไงหนึ่งป้องกันเรื่องโรคเอดส์
อือฮึ
ป้องกันเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อน
มันควร
ใช่แล้วก็ป้องกันเรื่องปัญหาที่จะเกิดขึ้นจาก
อือฮึ
การที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก
อือฮึ
ความที่ยังไม่พร้อมเป็นคุณแม่ที่ยังไม่พร้อม
คุณแม่ยังสาวมาก <laughs> คุณแม่ยังเด็กเลย
อะไรอย่างเงี้ย ก็อีกหลายๆอย่าง
ครับ
ซึ่งเรามารณรงค์กันตรงนี้นะครับก็ทาง
ครับ
องค์กรและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและก็ท้องถิ่นเนี่ยก็เลยมีการผลักดันกันในเรื่องนี้เห็นความสำคัญในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยกลุ่มสวัสดิการชุมชนตำบลคลองวัวนะครับ ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็นำเด็ก ในระดับมัธยมศึกษา
ครับ
ปีที่1ถึงปีที่3นะครับ2โรงเรียนด้วยกันในตำบลคลองวัวครับ
ครับ
มีโรงเรียนวัดโพธิวงศ์
โพธิวงศ์
โรงเรียนวัดโคสุภราช แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ก็เป็นเยาวชนในตำบลคลองวัวด้วยก็คือโรงเรียนกศน.
อือฮึ
การศึกษานอกระบบ
นอกระบบ และการ
และ
ศึกษาตามอัธยาศัย
ตามอัธยาศัยเนี่ย <laughs> ครับ
<laughs> กว่าจะนึกออก
อันนี้ก็เป็น รุ่นเยาวชนใหญ่ขึ้นไปหน่อยแต่ก็
ครับ
รวมแล้วจำนวน
120คนครับ
120 คนนะครับก็มาอบรมกันมาให้ความรู้4 วันด้วยกัน
ใช่ครับ
นะครับตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2555 วัตถุประสงค์ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นั่นแหละ
ครับ
และก็ประสบความสำเร็จนะครับเด็กๆมาให้
อือฮึ
ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการกันทั้ง2โรงเรียนนี้ก็เต็มที่คุณครูแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ให้การสนับสนุนเพราะทุกคนเล็งเห็นความสำคัญอย่างที่ได้บอกน้องปอนไปว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยสำคัญมากช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตรงเนี้ย
ครับ อือฮึ
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางที่ดีก็จะดีถ้าเลี้ยวขวาไปทางไม่ดีก็จะไม่ดีไปเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาเลี้ยวซะก่อน
ครับ ถูกต้องฮะ อือฮึ
เราช่วยกันประคับประคองให้เขาเดินไปได้นะครับ
เตือนเขาก่อน ก็กิจกรรมที่เป็นที่สำคัญนะพี่ก็ในเรื่องของการอบรมต่างๆ ให้เขาได้รู้จักชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการไม่หมกมุ่นอยู่ในร้านเกมวันๆนั่งอยู่หน้าคอมเล่นแต่เกมกันแบบเนี้ยแบบ
ครับ โทรศัพท์
ตอนนี้ฮิตใหญ่เลยพี่โทรศัพท์แบบทัชสกรีนได้เนี่ยโหคุยกันใหญ่ก้มหน้าก้มตาคุยกันอย่างเดียวเลยแต่ไม่ออกเสียงนะคุยกันอย่างเดียวก้มหน้าก้มตาโอมจงเงยจงเงยจงเงยกันอย่างเดียวตอนนี้
ครับ คือชีวิตนี้มีความสุขอยู่กับการ
ใช้นิ้วสัมผัส
อยู่กับเทคโนโลยี <laughs> เทคโนโลยีนะครับและส่วนอาชีพเสริม
ครับ อือฮึ
ที่จัดกิจกรรมตรงนี้เพราะตรงนั้นเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการทำผักตบชวา
จากสารโดยผักตบชวาครับ
ผักตบชวามาทำตะกร้ามาทำอะไรสิ่งต่างๆก็ให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฝึกได้หัด อย่างน้อยก็อยู่บ้านว่างๆแทนที่จะไปนั่งเล่นเกมเล่นอะไรปั๊บเอามือเนี้ยมาทำให้เป็นประโยชน์ก็คือ
ต้องฮะ
มาจากมาสานมาเก็บผักตบชวาแถว
หน้าบ้านเนี่ย
บึงรอบบ้านหนึ่งกำจัด
วัชพืช
วัชพืชทำให้น้ำท่าคลองสะอาดแล้วยังเอาวัชพืชที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเอามาทำให้เป็นประโยชน์ก็คือมาจากสารตรงนี้
สร้างรายได้ช่วยครอบครัว
แล้วก็สร้างรายได้โอ้โหถ้าทำสวยๆทำดีๆฝีมือดีเนี่ย handmade
อือฮึ
นี่
แน่นอนเลย
ก็ลูกหนึ่งหลายตังค์นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเป็นทุนเป็นรอนในการศึกษาเล่าเรียนกันได้นะครับก็เป็นโครงการที่ดีที่นำมาเล่าให้ฟังครับ
ครับ